แรงลมแรง
ไม่น่าว่ะ
เออ
ลมแรงลมแรง
อันนี้ว่าจุดก่อนจุดก่อนไม่ได้ซื้อมาหลายดอก
ดอกเดียวก็ได้ครับ
อ๋ออะไรดอก
ใช่จ้า โอ้โห ชงขนาด ได้แล้วได้แล้ว
นี้
ลมลมแรง
พี่ต้องไม่ร้อนเหรอพี่
อ่ะถึงถึง
ให้ไม่
อ่า
อ๋อมันก็ลุกขึ้นมาเออวะ
อ่าโอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่า
Happy birthday to you
อ้าวอวยพรอีกแล้ว
ผมมีแล้วเหรอ ก็ขอให้แมนมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอเป็นภาษาอีสานแบบอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอออยู่แดงไม่ดี
เออ
แล้วก็ขอให้
เออ
ขอให้เอ่อวันนี้มันเกิดแฟนเขาด้วยนะ
เออก็ขอให้มีความสุข
ตรงกันขอให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อน้องแข็งแรงดีออกคลอดง่าย ๆนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ happy happy ร่ำรวยกันทั้งหมดทุกคนเลยนะคะผม Happy
Birthday to you เอเอากลับไปด้วย
จิ้ม
โอ้เนอะมีไหมอ๋อซอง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 
เฮงเฮงรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมดัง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 
happy ครับ happy ครับ happy to have you นะ
อื
เออคุณแปลแปลให้เขาด้วย
ม
จิ้มก่อนเลยครับพี่
ขอเสียไม่เอา
เจอกันนะแยกย้ายกันเลยนะวันนี้